ผู้ดูแลคนนี้ครับเป็นคนที่สำคัญมากหลายคนนะครับมีการงานที่ดีแล้วก็เสียสละตัวเองนะครับออกมาดูแลคนไข้ 24 ชั่วโมงนะครับซึ่งอยากจะให้คนรอบข้างเข้าใจแล้วก็ support ผู้ดูแลคนเหล่านี้ให้มากๆนะครับ ครับ Caregiver หรือผู้ดูแลนะครับจะแบ่งเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆนะครับประเภทแรกก็คือ Caregiver ที่ผ่านการอบรมอย่างเป็นทางการนะครับเช่นบุคลากรทางการแพทย์นะครับที่2ก็คือว่าประเภทที่ไม่ได้รับผ่านการอบรมนะครับอาจจะเป็นญาติหรือบุคคลใกล้ชิดนะครับที่อาสาเข้ามาดูแลผู้สูงอายุนะครับหรือว่าอาจจะเป็นผู้ดูแลที่ทางญาติจ้างมาแต่ว่าอาจจะไม่ได้รับผ่านการอบรมอย่างเป็นทางการนะครับ จริงๆภาวะสุขภาพของผู้สูงอายุเนี่ย สำคัญมากมันขึ้นอยู่กับ สุขภาพของผู้ดูแลด้วยเริ่มจากสุขภาพกายก่อนเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นผู้สูงอายุเนี่ยน้ำหนักตัวมากนะครับแต่ผู้ดูแลน้ำหนักตัวน้อยนะครับต้องยกต้องอะไรตลอดเวลาเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาเรื่องปวดหลังปวดอะไรนะครับมันก็ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการดูแลคนไข้นะครับปัญหาด้านสุขภาพใจนะครับเช่นมีภาวะการทำงานนะครับที่เครียดอยู่กับคนไข้ 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็เห็นผู้ป่วยเจ็บป่วยเนี่ยก็คือจะส่งผลต่อความเครียดนะครับแล้วก็อาจจะมีปัญหาด้านสุขภาวะในการนอนด้วยนะครับต้องลุกขึ้นมาดูคนไข้อาจจะไม่เป็นเวลานะครับแล้วก็ที่นอนอาจจะไม่ได้สุขสบายเหมือนนอนเองที่ห้องที่บ้านนะครับถ้าพักผ่อนไม่เพียงพอพวกนี้ก็ส่งผลต่อความเครียดมีปัญหาการนอนไม่หลับถ้าผู้ดูแลสุขภาพไม่ดีสุขภาพทั้งกายทั้งใจไม่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้คนไข้เนี่ยทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจเนี่ยแย่ลงไปด้วยนะครับ ปัญหาด้านอารมณ์สำหรับผู้ดูแลนะครับหรือเรียกภาษาไทยง่ายๆคือหมดไฟนะครับเนื่องจากว่าภาวะเนี่ยเกิดจากความเครียดสะสมนะครับลองจินตนาการนะครับว่าเราดูแลผู้สูงอายุคนหนึ่งนะครับที่มีโรคประจำตัวแล้วก็ต้องดู 24 ชั่วโมงต่อเนื่องกันเป็นเวลานานนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุหลายๆท่านเนี่ยเขาก็อาการเขาก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆเราทำเต็มที่แล้วแต่ว่าคนไข้ก็ยังแย่ลงอยู่ดีบางครั้งมันส่งผลกระทบต่อ ทางด้านอารมณ์ของผู้ดูแลพอสมควรครับทำให้คนเหล่านี้ก็เกิดภาวะหมดไฟก็คืออาการเหมือนซึมเศร้า รู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับงานที่ทำนะครับแล้วก็อาจจะแล้วอันนี้ครับมันจะส่งผลเสียทางตรงกับคนไข้ที่ผู้ดูแลคนนั้นดูด้วยครับ ครับอันแรกนะครับก็คือต้องรู้ตัวก่อนนะครับว่าเราอยู่ในภาวะนั้นหรือยังนะครับแต่ลองสังเกตดูก็ได้ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยที่เคยอยากทำกับไม่ชอบเลยนะครับรู้สึกว่าหงุดหงิดง่ายโกรธง่ายสมาธิเริ่มไม่ดีนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่า เริ่มมีภาวะหมดไฟนะครับเริ่มมีปัญหาเรื่องการกินการนอนนะครับบางคนก็กินได้น้อยลงหรือกินมากขึ้นผิดปกติ นอนได้น้อยลงหรือนอนมากขึ้นผิดปกตินะครับ พวกนี้นะครับเป็นสัญญาณแล้วครับเริ่มมีภาวะเบิร์นเอาท์นะครับ ผู้ดูแลนะครับถ้าเริ่มสังเกตว่าตัวเองมีปัญหานะครับไม่ว่าปัญหาทางสุขภาพกายหรือสุขภาพใจก็ตามนะครับเราเป็นมนุษย์ปกติก็สามารถเจ็บป่วยได้นะครับสามารถมาปรึกษาได้ในคลินิกผู้สูงอายุของผมเนี่ยก็ นอกจากการดูแล ผู้ป่วยสูงอายุแล้วเนี่ยหลายๆครั้งเราก็เจอหลายๆครอบครัวเหมือนกันที่ผู้ดูแลเราก็ต้องมาเข้าร่วมรักษาด้วยกันกับเรานะครับเนื่องจากว่า เรามีภาวะทางเจ็บป่วยทางกายทางใจซ่อนอยู่ ซึ่งอันนี้ครับการที่รักษาไปพร้อมกับผู้ป่วยด้วยผู้ดูแลด้วยนะครับถ้ามีสุขสภาวะดีทั้งคู่นะครับ มันส่งผลดีต่อการรักษาอย่างแน่นอนนะครับ ขอให้กำลังใจนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้ดูแลนะครับ โดยเฉพาะหลายคนก็เป็นญาติพี่น้องใกล้ชิดนะครับ ท่านก็คือเป็น กำลังสำคัญในการดูแลคนไข้แล้วก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่จะทำให้คนไข้ดีขึ้นนะครับถ้าเราร่างกายเรารู้สึกบอกฟ้องตัวเองว่าไม่ไหวแล้วทั้งกายหรือว่าจิตใจนะครับขอให้ ผู้ดูแลเนี่ยคือบอกแต่ญาติคนอื่นนะครับหยุดพักนะครับการหยุดพักเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ ทำตามหน้าที่หรือบกพร่องต่อหน้าที่อะไรนะครับแต่เป็นการแบบว่าซ่อมจิตใจตัวเองเพื่อให้เราเตรียมพร้อมแล้วก็กลับมา ดูแลคนไข้ใหม่ให้เต็มที่นะครับการที่เรามีสุขภาพใจที่ดีแล้วก็แข็งแรงนะครับก็จะส่งผล ทางตรงต่อผู้ป่วยนะครับถ้าเรามีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่ดีเนี่ยเมื่อไหร่คนไข้ก็จะดีตามอย่างแน่นอนนะครับ